สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรก้าวไกลกับสวกวันนี้พูดถึงเรื่องของส้มโอนะครับและที่นครศรีธรรมราชเขามีการปลูกส้มโอสายพันธุ์ทับทิมสยาม ซึ่งมีเนื้อสีแดงเข้มอมชมพู แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของโรคแคงเคอร์ ซึ่งเป็นอุปสรรคในการส่งออกส้มโอด้วย ติดตามรายละเอียดในรายการของเราครับ โรคแคงเคอร์เป็นโรคสำคัญของพืชตระกูลส้มนะครับที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับแหล่งปลูกพืชตระกูลส้มทั่วโลก พบการแพร่ระบาดกว้างขวางในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ สาเหตุของโรคแคงเคอร์เกิดจากแบคทีเรีย ซึ่งเป็นศัตรูพืชกักกันที่ร้ายแรง จึงมีกฎหมายและระเบียบควบคุมการนำเข้าอย่างเข้มงวด ด้วยข้อกำหนดของมาตรฐานระหว่างประเทศว่าด้วยมาตรการสุขอนามัยพืช นักวิจัยจึงไม่รอช้าครับ ได้คิดค้นเทคโนโลยีการตรวจหาแบคทีเรีย สาเหตุของโรคแคงเคอร์ ด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ จนสามารถพัฒนาเทคนิค Real Time พี ซี อาร์ ซึ่งเป็นเทคนิคทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพที่มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และมีความแม่นยำสูง สามารถวิเคราะห์ตามเวลาจริงที่เกิดขึ้นในหลอด พี ซี อาร์ สามารถตรวจสอบใบส้มโอที่เป็นโรค เพียงแผลจุดเล็กๆ แผลเดียวได้ และมีความปลอดภัยสูง ไม่ต้องใช้สารที่เป็นอันตรายด้วยนะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่ที่ของมันแบบเสียไป แล้วก็เราก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์มาที่ว่าทั้งที่ทุนเราก็จ่ายเยอะไง พอเขามาช่วยจัดการเรื่องนี้เป็นระยะระยะ แล้วก็ผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบ ก็เป็น แปดสิบ เก้าสิบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
สาเหตุที่เขาส่งออกไม่ได้ก็คือจะเป็นโรคที่ต่างประเทศโดยเฉพาะ อี ยู เนี่ยเป็นเป็นโรคที่เขากักกันไม่ให้นำเข้า เพราะฉะนั้นในกระบวนการเราก็จะต้องตรวจรับรองแปลงตั้งแต่ในพื้นที่เลย ไม่ให้มีติดสักใบเลยครับ
ด้วยเทคโนโลยีนี้นะครับทำให้ประเทศไทยสามารถที่จะเปิดตลาดการส่งออกส้มโอได้อย่างถูกต้องตามกฎข้อบังคับ การนำเข้าพืชตระกูลส้มของสหภาพยุโรปนะครับและนี่แหละฮะคือสุดยอดงานวิจัยที่นำมาใช้ประโยชน์ได้จริงกับรายการเกษตรก้าวไกลกับสวกครับ สวัสดีครับ